พื้นที่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำเจ้าพระยาที่ไหลลงมาจากทางเหนือ ก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมหนักมานานกว่า หนึ่ง เดือนแล้ว
และที่วัดปรมัยยิกาวาสแห่งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่ทางเทศบาลตำบลเกาะเกร็ดนั้นเร่งทำการป้องกันอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่าน้ำระลอกใหม่ที่จะไหลทะลักเข้ามา อย่างที่เห็นได้ค่ะที่กำแพงวัดตรงนี้นะคะก็จะมีการก่อกระสอบทรายขึ้นไปแล้วนะคะตามแนวกำแพงตลอดทั้งแนวค่ะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกอย่างน้อยๆห้าสิบเซนติเมตรนะคะนั้นไหลทะลักเข้าไปภายในบริเวณวัดค่ะเพราะว่าวัดแห่งนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะเกร็ดค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดร่วมกับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยระดมกำลังทหารราวหนึ่งร้อยนายช่วยเหลือชาวบ้านเกาะเกร็ดสร้างผนังกั้นน้ำบริเวณวัดปรมัยยิกาวาสซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของชาวเกาะเกร็ดโดยคาดว่าจะต้องใช้กระสอบทรายมากถึง เก้าหมื่น กระสอบแต่ขณะนี้ยังคงขาดแคลนกระสอบทรายอีกนับหมื่นและต้องเร่งดำเนินการให้เสร็จภายในสามวันนี้แต่ยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการอพยพประชาชนเข้าไปอยู่ภายในวัด
ว่าจะบล็อกวัดปรมัยให้อยู่นะครับถ้าไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยเสียหายเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วตอนนี้ยังขาดแคลนอะไรอยู่ไหมคะในการจัดการตรงวัดปรมัยส่วนนั้น
เอ่อตอนนี้เรื่องขาดแคลนเรื่องทรายนะเรื่องทรายตอนนี้วิ่งหาทรายกันวุ่นหมดนะครับทรายที่จะมาเสริมไอ้คันที่ที่กำลังปริ่มน้ำอยู่ณวันณเมื่อวานเนี่ยถ้าวันนี้ขึ้นมาอีกสักสิบเซนหรือสิบห้าเซนก็คงจะอาจจะไม่รอดก็ได้อาจจะนะฮะ
ค่ะ อืม
จะมีที่เกาะเกร็ดจะมีสองวัดคือวัดปรมัยกับวัดไผ่ล้อมตอนนี้คือบล็อกได้ฮะแต่ตรงนี้อันตรายนะครับถ้าอยู่แล้วปั๊บเกิดพังเข้าไปเนี่ยน้ำมิดหัวเลยนะครับอันตรายคือจะไม่มีการอพยพ
ค่ะ
คนไปอยู่ที่นั่นเด็ดขาดเพราะว่า
อ๋อไม่มีเหรอคะ
เพราะว่าอันตรายมากนะครับที่เราเราได้ได้ประชุมกันแล้วนะครับว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยคนเยอะๆแล้วจะอันตรายนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราประชาสัมพันธ์ว่าบ้านใครน้ำท่วมก็พยายามยกยกระดับขึ้นมาอยู่กันอยู่กันตรงนี้ครับ
ส่วนเรื่องการประกาศเตือนภัยกรณีที่อาจจะมีน้ำไหลหนุนเข้าพื้นที่เกาะเกร็ดเพิ่มในวันที่ สิบสาม นี้ นายกอบต.เกาะเกร็ดบอกค่ะว่าเรื่องนี้มีการเตรียมความพร้อมแล้วและทางอบต.ได้ประกาศสถานการณ์ให้ชาวบ้านรับทราบตลอดเวลาผ่านเสียงตามสายในขณะที่ชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งก็ยังคงยืนยันที่จะไม่อพยพออกจากบ้านแม้จะมีน้ำหนุนสูงขึ้นอีกก็ตาม
คือบางทีต้องปล่อยเป็นธรรมชาติบ้างเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยตอนนี้เขาเขาก็รู้แล้วว่าเรา ออกเสียงตามสายตลอดเวลาว่าน้ำวันนี้จะขึ้นอีกประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเรามีเสียงตามสายของอบตเนี่ย
ค่ะ
พอออกเสียงที่อบตปั๊บก็จะรู้กันหมดทั้งเกาะแหละนะครับตรงนี้ก็พยายามเตือนกันตลอดเวลา
อืม
คุณยายเดือนฉายยอดกำลังวัย เก้าสิบเอ็ด ปี อยู่ในบ้านที่มีบริเวณติดกับวัดปรมัยยิกาวาสต้องอยู่ในบ้านที่มีน้ำท่วมรุนแรงและรวดเร็วกว่าทุกปี เธอต้องต่อเตียงให้สูงขึ้น ในขณะที่ข้าวของจำนวนมากขนเก็บไม่ทัน
อยู่นอนอยู่บนเตียงยกไม้ขึ้นมาตรงเนี้ยกี่อาทิตย์แล้วอะคะ
โอ้นานแล้วค่ะ
ถึงเดือนไหม
โอ้กว่าแล้วนะเจ้านะ
แล้วอะไรสะดวกสบายไหมคะไฟมี
มีค่ะไฟนี่
น้ำมี
ก็ไฟมีน้ำมีแต่
ค่ะ ค่ะ มีของกินอะไรเขาก็ส่งมาให้กินกัน
ช่วงนี้น้ำดื่มเริ่มเริ่มเริ่มหมดแล้ว
อืม
ชาวบ้านให้มั่งอะไร
ค่ะค่ะ
คนที่เราเคยให้เขานะเขาให้เรา
ค่ะ อืมลำบากไหมคะยาย
ก็ลำบากอยู่ ถ้าท่วมมากกว่านี้ก็ลำบาก
ส่วนคุณบุปผาทองทิพย์บอกค่ะว่าน้ำท่วมเช่นนี้ทุกปีแต่ไม่คิดจะอพยพไปไหนเธอบอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษเพราะยังมีอีกหลายคนที่ประสบเหตุการณ์ที่หนักกว่าเธอ
สอง เดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้ว
สอง เดือนน่ะ
อืมลำบากมากไหมคะ
ก็ลำบากกัน คนต่อคนมันลำบากอะค่ะ มันออกไปก็ลำบาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดจะย้ายออกไปอยู่นอกข้างนอก
คือไงล่ะ มันก็ยังพออยู่ได้นะลูกนะ บ้านมันก็ยังพออยู่ได้มั่ง ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ย
อยากให้ส่วนไหนมาดูแลไหมคะตอนนี้
ก็แบบว่าที่จะมาดูแลก็คือว่า อ่า ยังไงอะ ก็พูดไม่ถูก เขา เขา ทุกคนเขาก็น้ำท่วมกันหมดอะเนาะ เราก็ไม่รู้พูดยังไง ทุกคนมันก็เหมือน ๆ กันหมดอะลูก มันก็
ค่ะ
ยังไงเขา คือเขามาช่วยเหลือเราก็โอเคอะนะ
ค่ะ
ทีนี้จะไปเจาะจงว่าอยากอย่างงู้นอย่างงี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก เพราะว่าทุกคนทุกบ้านไปหมดมันเหมือน
ค่ะ
ๆ กันน่ะ
ค่ะ
ลำบากกับเราก็เยอะก็มี เราก็ลำบาก แต่ว่ายังพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างอะมันก็อย่างงี้แหละค่ะ
ค่ะ
นายกอบต.บอกค่ะว่าการเตรียมการป้องกันณเวลานี้คงเป็นไปได้ยากแล้วเพราะในวันที่ สิบสาม น้ำก็จะหนุนเข้ามาและคาดว่าในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด จะเกิดวิกฤตน้ำท่วมหนักที่สุดโดยอาจจะสูงขึ้นอีกอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตรแต่สิ่งที่จะทำได้ในเวลานี้คือการเตรียมการเยียวยาให้กับชาวบ้านอย่างเร่งด่วนหลังภาวะวิกฤตสิ้นสุดลง ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ พัฒน์จินตนกุล เนชั่นทีวี รายงาน